เจ้าของกินวันนี้ แอ๊บปลานิลเจ้า เครื่องปรุงของเราก็จะมีจักไข่เจ้า แล้วก็ขมิ้น เจ้า แล้วเราก็มาตำน้ำพริกเจ้า ใส่เกลือ ใส่หอมขาวลงไปเจ้า แล้วก็จักไข่กับขมิ้นที่เราซอยตะกี้เจ้า ตำรวมกันเลยเจ้า แล้วก็ยังมีพริกแห้งเจ้า แล้วก็หอมแดง แล้วก็ซุปก้อนเจ้า ประมาณสักเกิ่งก้อนเจ้า ส่วนปลานี้จะเป็นปลานิลเจ้า เป็นปลานิลที่เปิ้นแล่เอาเฉพาะเนื้อเจ้า ตำน้ำพริกเสร็จแล้วเราก็ขวดพริกลงใส่ที่เนื้อปลานี่เจ้า แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเจ้า แต่วันนี้เราใช้หอมป้อมเปอร์แล้วก็ต้นหอมเจ้า จากนั้นเราก็คนให้มันเข้ากันเจ้า คนเบาๆเจ้า ถ้าบ่อันนี้ปลามันจะแหลว แล้วเราก็เพิ่มซีอิ๊วขาวลงไปเจ้า เจ้า ต่อไปเราก็จะมาห่อเจ้า เราใช้ใบตองกล้วยนี่อยู่สามจั้นเจ้า แล้วก็ตามด้วยใบขมิ้นเจ้า ใบตองนี่ก่อนที่เราจะนำมาห่อนี่เราเอาไปตากแดดก่อนเจ้า แต่ถ้ามันบ่มีแดดเราก็เอามารนไฟเจ้า โดยกับรนไฟเตาฮังโล่หรือว่ารนเตาแก๊สก็ได้เจ้า เจ้า เฮาห่อเสร็จแล้วละเจ้า วันนี้เฮาทำได้สองห่อเจ้า แล้วเฮาก็มาดังไฟเจ้า รอหื้อไฟมันเป๋นถ่านก่อนเจ้า แล้วเฮาก็เอาป๋าแอ๊บนี่มาปิ้งเจ้า เจ้า นี่เฮาปิ้งไฟมาได้ประมาณซาวกว่านาทีแล้วเจ้า คิดว่ามันสุกละ เดี๋ยวเฮาลองมาเตผ่อก่อนนะเจ้า ดูหอมขนาดเลยเจ้า หอมขมิ้นจักไข่เจ้า เจ้า เหมาะขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาไปกิ๋นกับข้าวเหนียวเจ้า เจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า